สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องพนิราเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่ๆจ๋าเมื่อวานก็ลงให้แบบสั้นมากเลยนะคะตอนแรกว่าจะไม่ลงด้วยซ้ำเนาะก็กลัวหล่อนะคะ เพราะว่าพี่ๆบางท่านไปถามตามเฟซเนาะทางเฟซนะคะแอดก็ ฝนตกนะคะดึกทำแนวทางไม่ทันตื่นเช้ามาก็ทำไม่ทันทำเฉพาะช่องใหญ่นะคะลงสั้นๆนิดเดียว ก็คงได้เนาะมาพอดีเลยนะคะ มาใน2รอบนะคะพี่ๆจ๋า ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปแล้วก็ฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูผลกันนะพี่ๆจ๋าสำหรับของเมื่อวานที่แอดให้ไปเนาะ ดูผลกันในรอบเฉพาะกิจนะคะ815เนาะ815วิ่งรูดที่1มานะล่าง71วิ่งรูดที่7ก็มานะคะถ้าใครนำไปเป็นแนวทางไปวิ่งไปรูด3ตัวนี้ที่แอดให้เด่นไปก็คงได้เนาะ เพราะว่าแอดก็ให้วิ่งรูดเน้นไปที่7ถ้านำไปเป็นวิ่งรูดถ้านำไปวิ่งรูดก็ได้71นะคะในรอบพิเศษนะคะพี่ๆจ๋าในรอบพิเศษ5 4 5ล่าง08อันนี้แอดหลุดไป นะเด่นไม่มาเลยนะคะในรอบปกตินะคะ379ล่าง08เด่นที่7วิ่งรูดที่7มา79มานะไปเน้น70มา79พี่น้อง แต่ก็ยังโอเคนะมาตรงๆนะคะพี่ๆจ๋าส่วนล่างแอดหลุดไปเนาะในรอบ VIP นะคะ206 2062มาหลักร้อยนะคะ06แอดหลุดไปล่าง10 10มาตัวที่แอดเน้นในรอบ VIP นะคะ มา2หน่อยเนาะในรอบปกติแล้วก็ VIP นะคะพี่ๆจ๋ายินดีด้วยเนาะมีใครโชคดีกันไหมเนาะ รีบลงให้กลัวหล่อนะคะสั้นๆก็ลงเนาะแต่ว่าถ้าแอดลงแนวทางก็รับชมคลิปแอดให้จบด้วยเด้อพี่ๆจ๋าฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆเนาะดูแนวทางของแอดเราก็กดไลค์เนาะพี่น้องจ๋า คอมเมนต์พูดคุยนะคะก็ขอขอบคุณสำหรับพี่ๆที่มา เป็นกำลังใจให้น้องแอดทุกช่องทางนะคะเห็นคอมเมนต์ก็ดีใจนะคะพูดคุยทักทายกันได้เนาะไม่ว่าจะเป็นทาง หน้าช่องหรือว่าทางเฟซนะคะ มาตามต่อกันนะคะสำหรับแนวทางของวันที่2อันนี้นะ ID Line เผื่อใครอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางสำหรับแนวทาง หุ้นด้วยเนาะแล้วก็แนวทางเลขธูปของเมื่อวานแนวทางเลขธูปก็มาในลาวพัฒนาแต่ว่านอยหลุดเนาะมาใน33นะคะ สายหุ้นนะคะสายหุ้น ประมาณ 30 กว่าหุ้นนะคะ ที่แอดลงให้ก็เริ่มตั้งแต่ลาวเอ็กซ์ต้านะถึงดาวจูนสำหรับแนวทางที่แอดให้ในกลุ่มนะคะลาวสตาร์ลาวอะไรก็อยู่ในกลุ่มหมดเด้อถ้าใครสนใจแอดไลน์ได้เลยนะคะแอดก็อยากจะแบ่งปันหน้าช่องนะแต่แอดก็ไม่มีเวลานะคะพี่ๆจ๋า ทำงานไปด้วยเนาะแล้วอาทิตย์ หน้านี้ยาวเลยแอดกลับดึกไม่รู้จะได้ลงแนวทางหน้าช่องให้หรือเปล่า ถ้าทันก็ลงนะคะพี่ๆจ๋ากลับคงเลิกประมาณ 3-4 ทุ่มกลับมาก็คงดึกแล้วเนาะตื่นตี 5อีกนะคะ อ่ะแบ่งปันเท่าที่ไหวแล้วกันเนาะ ฝากติดตามแอดด้วยนะคะพี่ๆจ๋า มาดูผลกันดูแนวทางกันนะคะสำหรับแนวทางของวันที่ 2นะคะ วันที่ 2 นี้แอดให้เด่นไปที่ 2 นะอันนี้ก็คือเด่นสุดนะคะ แล้วก็มี 8 1ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดวิ่งรูดที่ 2 ถ้าไม่ชอบ 2 ก็ 8 กับ 1 นะ2 มีตัวไหนกันบ้างมาดูกัน สำหรับ 2 ของแอดนะคะมี 2 3 2 7 นะคะ 8 นะคะพี่ๆจ๋า 8 4 8 5 นะคะ ส่วนเด่นที่ 1 นะเด่นที่ 1 แอดมี 13 นะคะแล้วก็ 18 เนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่ 27 นะคะ 84 แล้วก็ 13 นะคะพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ